ความเสียสละที่สร้างแรงบันดาลใจ Art Pasut ประกาศรวมพลจิตอาสาขับรถรับส่งประชาชนในวันสำคัญนี้ เมื่อชาติเสียสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงประเทศไทยถูกห่อล้อมไปด้วยความเศร้าสลดและความเคารพที่ไม่รู้จบหลังจากสำนักพระราชวังประกาศข่าวสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนถวายน้ำสรงพระบรมศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดถึงสิบสอง นาฬิกา ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง แต่นี่คือจุดที่ทำให้คนไทยตื่นเต้น Art Pasut บานแย้ม พระเอกจิตอาสาที่รักภักดีต่อชาติได้ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก และอินสตาแกรมส่วนตัวว่าจะรวมพลจิตอาสาเพื่อรับส่งประชาชนในวันสำคัญนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการไปถวายน้ำสรงพระบรมศพจุดให้บริการจะอยู่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ แต่คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่การช่วยเหลือเท่านั้นหรือไม่ การที่ Art Pasut เลือกที่จะมอบเวลาและพลังงานในวันสำคัญนี้อาจเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการเป็นจิตอาสาไม่ได้จำกัดแค่การช่วยเหลือทางกายภาพแต่ยังรวมถึงการแบ่งปันอารมณ์และความรู้สึกกับสังคมอีกด้วยการที่เขาเลือกที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละและความรักต่อชาติที่แท้จริง คุณคิดว่าการเป็นจิตอาสาในยุคปัจจุบันมีความหมายอย่างไรการที่บุคคลดังอย่าง Art Pasut เลือกที่จะมอบเวลาและพลังงานให้กับสังคมนั้นอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆที่ต้องการมีส่วนร่วมในการสร้างความดีให้กับสังคมแต่คุณคิดว่ายังมีวิธีอื่นๆอีกหรือไม่ที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ